สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนการปั๊มผู้ติดตาม Facebook ส่วนตัวกันนะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากจะปั๊มผู้ติดตาม Facebook ส่วนตัวกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผม Facebook ของเพื่อนนะครับผมต้องเปิดสาธารณะนะครับผมแบบนี้นะครับวิธีการดูว่าเปิดสาธารณะหรือเปล่านะครับผมก็ดูง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนไม่ได้ติดตามเขานะครับผมเพื่อนเห็นเข้ามาที่เฟซเขาเห็นแบบนี้นะครับผมเห็นโพสต์เห็นอะไรพวกนี้นะครับเห็น ผู้ติดตามนะครับแล้วก็เห็นปั๊มปุ่มที่ติดตามนะครับผมนี่นะครับแบบนี้นะ สำหรับลิงก์การปั๊มนะครับจะอยู่ด้านบนนะเราคัดลอกออกมาเลยนะครับถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับไปที่จุด3จุดนะครับมันจะมีคัดลอกลิงก์นะครับสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนั้นมาปั๊มได้เลยนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับผมก็มาที่เว็บไซต์ KMM นะครับผมเว็บไซต์ KMM นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แบบนี้นะ พอเพื่อนเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แบบนี้แล้วนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผมก็กดเข้าไปนะครับ พอเพื่อนกดเข้ามาแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องมากรอกรายละเอียด ด้านบนทั้ง4ช่องนี้นะครับผมเพื่อจะสมัครสมาชิกเข้าใช้งานเว็บไซต์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับที่ถูก2ช่องนี้นะ ตอนนี้ไฟจราจรเพื่อนก็ต้องติ๊กไฟนะครับผมว่าไหนบ้างนะ รถจักรยานยนต์จักรยานนะครับผม ถ้าเราติ๊กผิดบ่อยๆมันก็จะติ๊กไม่โดนนะครับผม โอเคครับพอ ติ๊กถูกอันช่องนี้แล้วก็ต้องติ๊กช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะ พอเพื่อนสมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกไปนะครับผมมันก็จะมาหน้านี้นะครับหน้าลงชื่อผู้ใช้งานนั่นนะครับผม เพื่อนก็ต้องเอาชื่อผู้ใช้งานการผ่านที่ตั้งไว้นะครับผมมาใส่ตามช่องนะครับแล้วก็กดจดจำไว้นะครับผม ว่าครั้งต่อไปเพื่อนจะได้ไม่ต้องใส่ใหม่นะฮะ โอเคเราก็กดลงชื่อผู้ใช้งานกันเลยนะครับ พอลงชื่อผู้ใช้งานแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเข้ามาสู่ตัวเว็บไซต์ KMM แล้วนะครับผมแบบนี้นะ เพื่อนก็มาที่หมวดหมู่นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่ Facebook บริการแนะนำนะครับแล้วก็มาที่บริการนะ แล้วเพื่อนก็มาเลือกเลยนะครับผมเพิ่มผู้ติดตาม Facebook ส่วนตัวนะครับผมนี่นะครับกดเข้าไปนะครับ ลิงก์มาวางนะครับผมในช่องลิงก์นะครับใส่จำนวนที่จะปั๊มนะครับขั้นต่ำคือ100นะเราจะใส่ไปสัก300แล้วกันนะครับผม ราคาอยู่ที่57 บาทนะครับกดสั่งซื้อเลยนะ พอเพื่อนสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นว่าระบบเราสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมรหัสหรือเลขออเดอร์ของเรานะครับผมก็คือ 775814 ลิงก์ปริมาณค่าบริการและยอดเงินคงเหลือนะครับผม ต่อมานะครับมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเพื่อเช็คออเดอร์ที่ทำการสั่งซื้อเมื่อสักครู่นี้นะครับผมว่าขึ้นสถานะว่าอะไรนะ อันนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะครับผม ต่อมานะครับมาที่ช่องทางการเติมเงินนะครับ การเติมเงินของเว็บไซต์ KMM นะครับผมก็รองรับถึง 5 ช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นตัวสแกน QR code นะครับสามารถสแกน QR code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับผมมีเวลาให้ด้วยนะครับ 3-5% นะ ต่อมาครับ True Money ครับผมช่องที่3คืออังเปาครับช่องที่4คือบัตรเดบิตบัตรเครดิตนะครับและช่องที่5คือคริปโตเคอเรนซีนะครับผม สำหรับช่องบริการของเรานะครับผมก็คือบริการของทางเว็บไซต์ KMM ทั้งหมดเลยนะครับผมเมื่อสามารถมาเช็คเรทราคานะครับ เช็คขั้นต่ำเช็คปริมาณการยิงสูงสุดได้เลยนะครับผมก็มีทั้ง Facebook YouTube TikTok IG นะครับผม สำหรับช่องทางการแนะนำเพื่อนนะครับผมมันก็จะเป็นกิจกรรมแนะนำเพื่อนนะครับผมของทางเว็บไซต์ KMM นะ สำหรับคนไหนที่อยากมีรายได้พิเศษหรือว่าอยากมีรายได้เสริมนะครับเพียงแค่เพื่อนชวนใครมาสมัครผ่านลิงก์แนะนำนะครับผมของเพื่อนนะ เพื่อนก็รับอัตราค่านำไปเลยกับ 5% นะครับผมว่าจะค่านำฉบับขั้นต่ำนะครับ สำหรับช่องติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นช่องทางการติดต่อสอบถามแอดมินหลังบ้านของทางเว็บไซต์ KMM โดยตรงนะครับ เป็นการแอดไลน์ครับผมหรือว่าคลิกลิงก์ไลน์นะ กรณีถ้าเพื่อนคนไหนที่มีปัญหานะครับผมสามารถทักไปได้เลยนะครับ สำหรับฝั่งขวามือนะครับก็จะวิธีสอนการใช้งานต่างๆนะครับผ่านช่อง YouTube นะครับผมสามารถกดตรงลิงก์นี้ได้เลยนะครับจะมีคลิปสอนการใช้งานกันนะครับผม สำหรับช่องตัวช่วยเหลือนะครับกรณีถ้าเพื่อนไหนที่จะสมัครตัวแทนนะครับเติมเงินไม่เข้าขอเร่งความเร็วขอเติมยอดขอยกเลิกออเดอร์นะครับผมก็สามารถทักไปได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยให้บริการนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าที่เราเพิ่มไปขึ้นหรือยังนะ เดี๋ยวลองรีดูนะครับวันนี้รอไม่นานนะครับผมไม่เกิน5นาทีก็น่าจะเริ่มขึ้นแล้วนะอันนี้ลองรีดูนะครับ โอ้ยตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ขึ้นเร็วขึ้นไวนะครับราคาก็ถูกมากๆเลยนะ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจนะครับผมอยากจะเพิ่มยอดติดตาม Facebook ส่วนตัวนะครับผมราคาถูกขึ้นไวแบบนี้นะครับผมอย่าลืมเลยนะครับเว็บไซต์ KMM นะครับผมสามารถสมัครด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ